สำหรับใครที่ตามฮานอยเมื่อวานนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างมาดูกันก่อนเนาะฮานอยเมื่อวานนี้ ฮานอยเมื่อวานรู้สึกว่ากิจกาผมจะมานะ กิจ1737นะครับนี่คือกิจนะครับเข้าเด่นด้วยนะครับ รอบนี้บางคนอาจจะไม่ใช่ตัวนี้นะกิจ <laughs> บางที่นะ กานั้น72 72ก็มีนะครับ72อันนี้กาอันนี้กิจนะครับมาทั้งกิจทั้งกาเลยนะครับ แล้วก็34นี่กาชาติมาทั้ง2ทั้ง3นะครับ ส่วนพิเศษนะครับ0868อันนี้ไม่มานะครับ ปกติเสียดายมาก97กับ65ที่มันเข้าเด่น9นะผมไปเลือกไอ้ตัวที่มาประกบผิดนะครับ มันมาที่97 897เรียงเลยนะครับแล้วก็65นะ ไปเน้นที่93 VIP 2715 VIP หลุด พัฒนา39กับ83เข้าเด่น9นะครับ ตัวเจาะตัวกลับนะครับ39ไม่มี83นะมีแต่9808นี่ตัวนี้มาก็ผมก็เน้นส่วนนอยรวมนะที่ผมคัดพิเศษให้มี9มอง9ก็คือมาทั้งปกแล้วก็ทั้ง พัดนะครับ9ปกกับพัดเลยมานะครับ ปก พัดมาเด่น9พัฒนานะครับส่วน0นี่ไปที่ไหน0พิเศษนะ0มาที่พิเศษ ไม่มี08นะครับส่วนตัวเจาะก็เข้าที่พัฒนาตัวเน้นนะครับ3 39เข้า39นะครับพัด วันนี้อาจจะไม่มีรวมให้นะเพราะว่ามันดูตัวเลขแล้วเหมือนว่า มันจะยากนิดนึงพัฒนามันออก639นะครับ ผมให้093นะก็ถือว่าใกล้เคียงเลยเนาะ3ตัวเกือบแตกนะครับ บนออก391อย่างนี้มันออก639นะ เสียดาย เกือบ3ตัวพัดนะครับ วันนี้ผมเจาะรอบให้อย่างเดียวพอเพราะว่าดูตัวเลขนะ ตัวเด่นมันจะต่างกันนิดนึง นะมันก็จะยากเลยเอาเป็นว่าเป็นรอบไปวันนี้นะถ้าวันไหนเห็นตัวเด่นคล้ายๆกันนะผมจะฟันให้ว่าเฮ้ย ตัวนี้น่าจะมานะแต่วันนี้ขอบายนิดนึง ไปดูกิจนะกิจวันนี้จะเด่นที่01ดูตัวเลขก็จะรู้เลยตัวเลขกระจาย กาชาตินะครับ3 4ตัวเจาะนะครับ 30 31 34 40 41 42 3ตัวนะครับ240นะอันนี้คือกิจกับการนะครับ ไม่ต้องเน้นมีแค่นี้เอง พิเศษจะเด่นไปที่6กับ7นะครับตัวเจาะ60 61 62นะครับ70 71 72 3ตัวนะครับ260ถ้าใครอยากเน้น นะผมให้เอา3ตัวเนี่ย2ตัวเนี้ย2ตัวท้ายนี่ไปเป็นเด่นทุกรอบก็แล้วกัน นะ ก็จะมี60ที่ผมชอบอ่ะ62 16นะครับ62 70ปกติเด่นที่45เห็นไหมตัวเลขไม่เหมือนไม่คล้ายกันเลย เอาตัวที่ผมขีดเส้นใต้เป็นเน้นแต่ละรอบไปแล้วกันหรือเอาตัว3ตัวเนี่ยคัดไปแล้วกันนะครับ45ตัวเจาะ46 48 49 56 58 59 3ตัว649นะครับ เน้นที่4นะครับ46 49 5 59นะครับ ส่วน VIP นะครับ VIP วันนี้จะเด่นที่56ตัวเจาะ51 52 53 61 62 63 3ตัวนะครับ1 52นี่ใครจะเลือกเอาไหนไปก็เลือก49อย่างเงี้ย60 152อย่างเงี้ยเล่นทุกรอบอะไรประมาณนี้นะครับตามทุกรอบ วันนี้ไม่ขอเน้นนะตัวเลขกระจาย เน้น5นะครับ51 52 53ประมาณนี้ พัฒนานะครับจะเด่นที่3กับ5ตัวเจาะ39 31 35 30 59 51 3ตัวนะครับ930ชอบ3มา3นะครับ39 30แล้วก็ 31ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของฮานอยนะวันนี้ไม่ขอเน้นนะตัวเลขมัน กระจายเพราะฉะนั้นผมว่าตามรอบน่าจะดีกว่าอย่างเนี้ย67นี่45อันนี้56อันนี้35ก็ถือว่าใกล้ไม่ใกล้กันเท่าไหร่อันนี้ ก็เลยไม่รู้จะเน้นยังไงดี จะให้กลัวมันจะมาแค่รอบเดียวอย่างที่มั่นใจอ่ะก็เอา49 30 52 60 4ตัวนี้ก็ได้60 49 52 90เป็นชุดรวมก็แล้วกันนะครับแล้วก็40ตรงนี้ อ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับวันนี้ขอใบรวมนิดนึงเมื่อวานรวมนี่ ก็คัด9กับ0ให้วันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเลข5เลข5เลข4ได้ไหมจากตรงปกเนี่ยนะครับ นะก็ลองดูก็แล้วกันวันนี้ขอใบวันหนึ่งนะครับโชคดีครับ